ไอ้เหี้ย
เนี่ย เอา โอ้ ไป ของดีจริงๆเลยเนี่ย
หืม ว่าย
บอกว่าฉีดฉีดเสร็จไม่ต้องเช็ดเลยนะรุ่นนี้
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเงาเลยอันนี้อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย
หืม ดี เอ วาย
ฮะ
แม่ง ดี เอ วาย มันไม่ค่อยนั่นหรอก
ดี เอ วาย โอ
เออ้ มันต้องของไอ้ซิลิโคนด้วย
ฉีดยาง เดี๋ยวท่านผู้ชม เมื่อกี้ที่ว่า ฉีดไปนะฉีดไปมันหมาดเดี๋ยวให้ดู ดูมันดูย้อนหลังนิดหนึ่ง เนี่ย เริ่มเงาเริ่มเงาเริ่มดำแล้ว
ก็เหมือนแบบเซ็ต มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอ
เออ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เออแบบ ขนาดยังไม่เซ็ตเนี่ย ถือว่าแจ่มเลยนะ
แต่ถ้าเกิดล้างล้ออ่ะ ล้างยางอ่ะรอบเดียวฉีดได้สบายเลย
เออ ดี เอ วาย ดี เอ วาย นะเพื่อนๆ เนี่ย ฉีดล้อรถ ดี เอ วาย อย่างดีครับบอก เงางาม สวย คอยดูนะ อืม โอ้ ล้อดำล้อเงา เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ พี่น้อง เอฟ ซี ไปดูมอไซค์นะที่ที่ฉีด ฉีดไปเมื่อกี้ เนี่ย เริ่มเงาแล้วเพื่อน อ่ะ ยังไม่ได้เช็ดเลยเงาแล้ว เนี่ย เออ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ดำเงาเลย ฮะคลิปนี้ก็จบเพียงที่นี้ครับพี่น้อง